วันนี้คือวันที่สอง
ค่ะ
กันยายนค่ะตรงกับ
ค่ะแล้วมันเป็นวันสำคัญของคนบางคนค่ะ
ใช่แล้วค่ะมันตรงกับวันรับปริญญาบัตรนะคะของคุณหงกับคุณวีนัทแล้วสองคนนั้นน่ะเขาก็ไม่รู้ว่าพวกเราอ่ะจะไปงานเขาเรา
เราก็เลย เออ ณขณะนี้เราก็อยู่บนรถมาเป็นเวลา อืมเกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่ากลับบ้านไปแล้วนะจ๊ะ พวกเรากำลังจะไปถึง เดี๋ยวจบที่ เอ่อ
ก็อย่างเงี้ย
วิดีโอคอล
เออหรือวิดีโอคอล
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ สวัสดีค่ะวันนี้พี่มาคนเดียวนะคะมาพร้อมกับรายการใหม่ค่ะพลอยล่ามาแล้วค่ะ
เอาเข้าไปนี่เป็นพลอยกับเบลค่ะดิฉันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณอยู่อยู่ทนโทษ
ใช่ก็คือว่าฉันเห็นว่าเบลล่าเขาไปโด่งไปดังมากกับเบลล่ามาแล้วก็เลยอยากเปิดรายการบ้างว่าพลอยล่ามาแล้วซึ่งพี่จะใส่วิกทุกตอนเลยจะได้เข้าคอนเซปต์รายการแล้วก็ไปบุกงานอาร์ช
คอนเซปต์รายการคืออะไรหรอที่ต้องใส่วิกอะ
มันจะได้ดูเป็นเบลล่าไงก็คือคอนเซปต์รายการคือโคนิ่งเบลล่าเป็นพลอย้ล่ามาแล้ววันนี้คือวันที่สอง
เออ โอ ออกไป ค่ะ
กันยายนค่ะตรงกับ
ค่ะแล้วมันเป็นวันสำคัญของคนบางคนค่ะ
ใช่แล้วค่ะมันตรงกับวันรับปริญญาบัตรนะคะของคุณหงขึ้นตรงนี้กับคุณวีนัทขึ้นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
แล้วสองคนนั้นน่ะเขาก็ไม่รู้ว่าพวกเราอ่ะจะไปงานเขาเราก็มีการแอลเอยกันใช่เรามีการแอลเอยกันในไลน์เมื่อวานนี้พี่ก็แบบไม่สนใจตีเบอร์อะไรกับมันไป
เราก็เลย เออ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ค่ะนิดนึง เออเมื่อเช้าส่งมาบอกว่า อุ๊ย นี่มันแบบ เออพี่เบลล่าหรือเปล่าผมส่งมาเพราะว่าเขาใช้แบบหน้าผมของดิฉันนะคะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว insert ให้ คุณคะวันนี้นะคะวีนัทกับคุณหงค่ะไม่ธรรมดานะคะใช้อเล็กซานดูนกับจูนะคะคุณจูนะคะแต่งหน้าให้แล้วก็มีการส่งมาหาเบลล่าว่า
ค่ะ อุ๊ย นี่นึกว่าแบบพรีเซนเตอร์งานงานหนึ่งอะไรอย่างงี้
เอ อเขาก็ไม่ธรรมดานะคุณแล้วตอนนี้เราสองคนก็คือกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่มหาวิทยาลัยสวนสุนันทาเพื่อไปเจอเขาทั้งสองคนโดยเดี๋ยวจะมีเกกระดอดเขามารับเกกระดอดนี้ก็คือเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งก็คือเป็นเป็นผู้ช่วยของปุ้มปิ้มเพื่อนพี่จากแก๊งสวิตของเรานางก็เป็นรุ่นพี่ของสองคนนั้นก็ได้มาเตรียมเราแหละว่าให้เรามุ่งตัวไปที่ตรงนั้นแล้วก็ไปลงแยกตรงแยกการเรือนตรงประตูนิเทศพูดเลยขึ้นรถมาจะพูดว่าเออก็คือแต่งตัวมาให้มันกระโดดกระเด้งไปเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ ไม่ก็คือเรายัง
ดูโทนสีม่วง ม่วงชมพูแดง
ชมพู ค่ะ ดิฉันอยากจะแบบสร้างสีสันให้กับน้องๆนะคะ อยากจะแบบว่าแสดงความรักให้อะไรอย่างนี
เออก็คือนั่นแหละค่ะคุณค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นค่ะ
้ อืม ณขณะนี้เราก็อยู่บนรถมาเป็นเวลา
สองชั่วโมง
อืมเกือบสองชั่วโมงแล้วนะคะ คุณตำรวจค่ะ
เราออกจากบ้านมาตอนห้าโมงไอ้สามโมงกว่า
ค่ะ
ตอนนี้ห้าโมง
ค่ะ
อีกหนึ่งนาทีห้าโมง
ก็ฝั่งตรงข้ามยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ เออ
ขอให้คุณเปรียบเทียบน้ำเสียงและอาการของเราตอนขึ้นรถ
วันนี้พี่มาคนเดียวนะคะ มาพร้อมกับรายการใหม่ค่ะพลอยละมาแล้วค่ะ
เอาเข้าไปนี่เป็นพลอยกับเบลค่ะที่ฉันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณอยู่อยู่ทนโทษ
ตอนนี้
ค่ะ
ว่ามันเป็นยังไง
หงจ๋าไม่ใช่ว่ากลับบ้านไปแล้วนะจ๊ะพวกเรากำลังจะไปถึง
พูดเลยว่าตอนแรกมาด้วยความเลยตอนนี้เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ฝืดมากสองชั่วโมง พอขึ้นรถปุ๊บฝนตก
เอางี้นะ vlog เนี่ยจะมีจุดจบหรือเปล่า เดี๋ยวจบที่เอ่อ
ก็อย่างเงี้ย
วิดีโอคอล
เออหรือวิดีโอคอลแต่ว่าตอนนี้เหลืออีกเจ็ดนาทีใน map บอกว่าอีกเจ็ดนาทีถึง
โอเค เจอกันเราไปลุ้นกันค่ะว่าจะไปทานหงหรือเปล่าค่ะ
คุณคะในที่สุดเราก็ถึงแล้วค่ะ เราเข้ามาในมหาลัยได้แล้วค่ะ แล้วตอนนี้เมื่อกี้ก็คือโทรนัดกับเกตว่าให้เอาหงกับเบียร์หลบเข้าไปข้างในก่อน
อ๋อ
เพราะว่ามันน่าจะจำรถพี่ได้
เฮ้ยฝนซาแล้ว โอ้ยโชคเข้าข้างเรา
แน่นอน เพราะว่าโชคน่าจะเกรงใจสร้อยสร้อยของนานีที่ ใส่ตัวมโหระ
ใส่มาข่มขวัญ
ไม่รู้ของขวัญใครงงมาก
ข่มขวัญตัวเองแล้วเนี่ย
ตอนแรกกังวลมากว่าคนจะเยอะ ตอนนี้ฝนเอาคนกลับบ้านไปหมดแล้วค่ะ ก็คือโล่งไปเลยค่ะคุณค่ะ ผู้ร่วมกระบวนการของเราอะลงเลย
เออแล้วก็จอดตรงนี้ไปเลย
ผู้ร่วมกระบวน เออ ลงจากตรงนี้ไปเลย เลิศเกต
ฮัลโหล
โอ้ยในที่สุด
สวัสดีค่ะ
ก็ถึง
สวัสดีค่ะ
นี่นี่อยู่กันกี่คนอ่ะ
ก็หมดเลยเอาเต้ยบนอะไรเข้าไปหมดเลย
เอออ่ะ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 
อ๋อก็คืออยู่ด้วยกันในนี้เหรอ
ฮัลโหล Congrats Surprise Surprise ดิฉันรถติดสองชั่วโมงครึ่งแก
มาเถอะ
คุณคะ เพื่อจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อคุณ
กะจะถึงสี่โมง
เออเออ
แกรสนะคะในที่สุด finally
อ่ะพอพอสอไปเดซี่เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
อยู่ไปเรียว
เตรียมไปเกณฑ์ตลอดทาง เกณฑ์ไม่ต้องมาให้ทันสี่โมงพี่ต้องถึงก่อน พี่ต้องถึงก่อน
เกต้องหน่วงเอาไว้นะไม่ใช่ว่าน็อกตรงที่กลับก่อน
สี่โมง สี่โมงยังน็อกอยู่บนทางด่วน ห้าโมงครึ่งน็อกอยู่ปากซอย เซอร์ไพรส์ไหมจ๊ะ เออ เธอ งานภาพเธอต้องมีน้ำตาแล้วเธอต้องมี tear ออกมาแล้วจ้า
ไปแล้วตอนแรกกะว่าจะช้อปปิ้งหน้ามหาลัยซะหน่อยอะไร
มามามา ใช่ แล้วก็คือคุยกันว่า ตอนนี้เราต้องตัวเรามาก่อนของขวัญน่าจะไม่ใช่คำตอบแล้ว ไป
ลุ้นมาก
ถ่ายรูปโมถ่ายรูปโมถ่ายรูปโมพศ
ขอบคุณค่ะ
ไปถามพี่เก๋ว่าฉันเตรียมการนี้มานานมากแล้วจ้า
แล้วอยู่ดีๆเขาก็คืนคิว
แต่พี่เก๋บอกว่าไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆแล้วก็เลยจะโทรไปบอกเบลว่าเออเบลไม่ได้ว่ะสงสัยอดว่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แอบมาเองให้เอง
เออ
เออแล้วสักพักหนึ่งก็ยังไงไม่รู้พี่เก๋เขาก็ไอ้นี่คืนให้
ใช่คืนให้
ลานีเธอวันนี้จะเป็นวันแรกที่เธอจะไม่ได้อยู่กลางรูปจ้ะ
จ้ะ
มาจ้า อ่ะอ่านรูปนี้ก่อน
หนึ่งสองสาม
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เหมือนเราเป็นคนแบบเซอร์ไพรส์ได้แบบเออ เออ เออเหมือนแบบว่าเหมือนจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความลับเหนือความลับ พวกพี่อ่ะได้มาจัด backdrop อันนี้ไว้แต่ว่าพอดีคณะอะไรสักอย่างเนี่ยเขายืมติดป้ายแต่จริงๆแล้วเป็นเงินของพวกเราเดี๋ยวถ้าไม่เชื่อ ดูสีชุดของเบลล่าก่อนค่ะอ่าไง จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้น
ทำให้น้องเพราะว่ารู้ว่าน้องแพทออกมา
อ่า อ่า เออเห็นปะ
นี่
นี่
ผมชอบสีม่ว
เดี๋ยว
ง
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องร้องไห้เพราะว่าตอนนี้บอกว่าเออเราสั่งดอกเราสั่งดอกไม้ไหม ไม่เพราะว่าหงแพ้ดอกไม้นี่ มาเธอจะถ่ายคู่กับพศสองสามกับคนไหมฉันสละให้ได้มาซ้ายขวาพศอยู่ตรงกลาง
โอเค
มามา
อย่าทำลายของ
ใจเย็นค่ะ
เก็บไปให้วันอื่นใช้ด้วย หนึ่งสองสาม กินกันไม่ลงเลย
กินกันไม่ลงเลยคืออาหารเหลือ เต็มโต๊ะอ่ะพูดเลย อ่ะไป
บอกกี้เลยค่ะ
ไป ไป น้องสวอน น้องโบกี้
โบโบลีกู
เออ อันนั้นโบกี้ไลออนอันนี้โบกี้รถไฟ ไม่ได้บูลลี่นะคะรักไม่ได้บูลลี่นะรัก
หนึ่งสองสาม
โบกี้เลย งับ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 โอเคมา
ก็แบบว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ปะ เออ
คือตอนแรกอ่ะคือไม่คิดว่าพี่เบลจะมาไงเพราะตอนแรกมันเป็นแบบคิวละครแล้วอยู่ก็ละครยก ก็อ๋อคงแบบอ่ะพี่เบลคงไม่มาหรอก
คิดเหมือนกัน คิดว่าพี่เบลคงไม่มา
เราอยากพี่เบลแบบว่าเจ็บตาอยู่อะไรอย่างงี้ไงมันก่อนเจอแล้วแบบนางตาบวม ก็เลยคิดว่าเออคงไม่มาก็คิดว่าเออก็พูดกันอยู่แบบเขาก็ถามว่าแบบพี่เบลจะมาไหมอะไรอย่างงี้ไงก็เลยคิดว่าไม่หรอกแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าสุดท้ายอ่ะกำลังจะกลับแล้วอย่างเงี้ยก็แบบ ไม่เดินเข้ามา
สรุปว่าจะหัวเราะหรือจะร้องไห้
ก็แบบว่าขอบคุณพี่เบลพี่พลอยที่มาเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
คนมันเยอะว่าไม่อยากให้เขามาลำบากเพราะเรารู้แล้วว่าเออมันลำบากอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็มา ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นขอบคุณค่ะฝันที่ไม่กล้าฝันแต่ก็แอบฝัน
แต่มา โดยที่เขาให้มา
อืม
โดยที่ฉันก็แอบฝัน นี่เราทำผมเหมือนพี่เบลนะ
หนูทำผมเหมือนโบกี้รถไฟนะ
จะได้เหมือนพี่เบลมารับกันหนูด้วยไงเป็นไงทำกันบ้าน ใช้พี่จุพี่ดุลทำผมให้ด้วย
วันนี้พี่เบลก็เลยไม่มีช่างหน้าช่างผม
ใช่พี่เบลก็เลยน่าสดมา แต่งหน้าเอง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบอสขอบคุณค่ะพี่เบล
ไม่งั้นหนูจะไม่ลองค่ะขอบคุณค่ะบอสขอบคุณค่ะพี่พลอยขอบคุณพี่เบลค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์สำเร็จไหมคะ
สำเร็จค่ะ
สำเร็จค่ะ
เซอร์ไพรส์ใช่ค่ะสำเร็จแน่นอนค่ะเพราะไม่คิดว่ามีใครฝ่าสายฝนมาแน่นอนค่ะ ใช่ก็ยังไงวันนี้ก็ฝากน้องสองคนด้วยนะเป็นบัณฑิตใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าน้องเจริญพี่ก็เจริญ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่วัย ยี่สิบเจ็ด ขวบค่ะ
เย้ วันนี้เขาได้รับปริญญาแล้วนะคะคุณ ทุกคนอย่าลืมฝากช่องนี้ด้วยแล้วก็ใครก็ตามแต่ที่อยากจะอวยพรเขาฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเขาไปไล่อ่าน แต่ด่าไปเม้นต์กันใน ไอ จี ส่วนตัวนะจ๊ะ ใช่วันนี้ไปก่อนแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะ
พลอยกับเบล หง แล้วก็วีนัสด้วยไปสี่คนเลยจ้า บ๊ายบาย